ใช้นามธรรมนะได้ทั้งสมถะได้ทั้งวิปัสสนาแต่มันจะพลิกไปพลิกไปพลิกมา อย่างถ้าเราดูกายเราจ้องกายนะร่างกายขยับเรารู้สึกรู้สึกเราใช้กายเป็นฐานนะ ตัวนี้ได้สมถะ แต่ถ้าจิตเราตั้งมั่นเห็นร่างกายเคลื่อนจะเห็นไตรลักษณ์ของกายอันนี้เป็นวิปัสสนา เราดูจิตก็เหมือนกันนะ ถ้าเราไปดูจิตเคลื่อนเรารู้จิตเคลื่อนเรารู้เนี่ยเราเดินวิปัสสนาได้ นะถ้าเราน้อมจิตไปอยู่ในความว่างๆอันนี้เป็นสมถะนะไปอยู่อารมณ์มันเดียวนิ่งๆอ่ะ นะ เพราะงั้นต้องเข้าใจให้ดีนะอย่าง คำว่าวิหารธรรมในสติปัฏฐานเนี่ยจริงๆแล้วมีทั้งอารมณ์บัญญัติและอารมณ์รูปนาม นะ อย่างการพิจารณาเรื่องอาหารเรื่องปฏิกูลเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนั้นเอาไว้ทำสมถะ นะ ถ้า ดูลมหายใจเงี้ย ถ้าเห็น ร่างกายหายใจออกหายใจเข้าอันนี้สมถะ นะ ถ้าเห็นว่าร่างกายที่หายใจออกก็ไม่เที่ยงร่างกายที่หายใจเข้าไม่เที่ยง ร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราหายใจเข้าไม่ใช่เราอันนี้วิปัสสนา ดูจิตก็เหมือนกันนะมันก็พลิกได้ งั้นถ้าเราชำนาญในการปฏิบัตินะเราอยากทำสมาธิอยากทำความสงบนะทำตรงไหนก็ได้ เพราะสมถะไม่เลือกอารมณ์ นะ ง่ายๆถ้ารู้หลักนะแล้วมันง่ายหมดเลย ที่หลวงพ่อพยายามสอนพวกเราเนี่ยสอนหลักนะ แล้วเราไป ปฏิบัติด้วยวิธีการที่เราถนัด ทางใครทางมันไม่ต้องเรียนแบบกัน เบอร์เจ็ดหลงแล้วทราบไหม นะ ทำได้ดีเบอร์เจ็ดเอาเบอร์แปด
เบอร์แปด คนสุดท้าย ภาวนาในรูปแบบและในชีวิตประจำวันโดยการพุทโธ
อืม
ดูลมเข้าออก
อืม
ดูจิตสุข เศร้า จิตเฉยๆ
อืม
ถ้าสมาธิเกิดก็จะนั่งได้สบาย
อืม
ก็จะเห็นว่าอะไรผ่านมาผ่านไป แต่ก็ดูได้ไม่ได้ทุกครั้ง
อืม อืม
ถ้าสมาธิไม่เกิดก็จะส่งจิตไปเพ่งที่จิต ไม่ทราบว่าถูกต้องหรือไม่
ขณะนี้จิตมีสมาธิไหม มีใช่ไหมขณะนี้ สมาธินี้อยู่ข้างนอกนะ สังเกตไหมสมาธิตัวนี้อยู่นอกร่างกายของเรา ลองหายใจซิหายใจ นี่ไม่ดึงจิตนะหายใจเฉยๆ ไม่ต้องค้นเข้าไปข้างในนะ สังเกตไหมจิตตรงนี้กับตะเกียบไม่เหมือนกันละ เมื่อกี้มันสว่างมันว่างนะแต่มันไปข้างหน้า นะมันมีความสุขจะเพลินอย่างนั้นนะอยู่อย่างนั้นอยู่เป็นปีๆได้เลยนะ นี่ถ้าจิตเราไปไหลไปอยู่ข้างหน้าแล้วว่างสว่างมีความสุขอะไรนะให้เรารู้ทัน จิตเราออกนอกแล้ว ให้รู้ เราเริ่มต้นทำกรรมฐานใหม่ ไม่ดึงจิตคืนนะ อย่างเบอร์เจ็ดนะอยู่บ้านเดียวกันป่ะเบอร์เจ็ดเบอร์แปด เบอร์เจ็ดนะตรงเป๊ะเลยนะ สมาธิ ถูกงี้เลย ถูกเป๊ะเลย นะของโยมเนี่ยถ้าจิตอยู่ในนี้สมาธิไปอยู่ตรงนี้ เคลื่อนออกไป นะ เพราะฉะนั้นพยายามหายใจแล้วรู้สึกหายใจแล้วรู้สึกตัวไปเรื่อยๆนะรู้สึกสบายๆไม่บังคับจิตนะ หายใจแล้วรู้สึกตัวหายใจแล้วรู้สึกตัวไป ให้จิตเข้าบ้านนะตอนนี้จิตออกไปเที่ยวนอกบ้าน เบอร์สามดูกระดูกหนีจากกระดูกแล้วรู้สึกไหม หนีไปที่อื่นแล้ว อ่ะวันนี้หลวงพ่อเทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ ก็พอสมควรแก่เวลา ขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจปฏิบัตินะ หลวงพ่อก็แก่ลงทุกวันแล้วเคียบเข็นพวกเรา ได้ไม่นานก็จะหมดเรี่ยวหมดแรง ได้แต่นั่งให้พวกเรามองเฉยๆแล้วต่อไปนะ แบบครูบาอาจารย์ทั้งหลายพอแก่ๆแล้ว คนก็เข็นออกมา ให้กราบให้ไหว้อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่จะมาจ้ำจี้จ้ำไชไล่ทุบไล่ตีทำไม่ไหวอ่ะ เพราะเราต้องพยายามทุบตัวเองให้ได้นะ สอนตัวเองเตือนตัวเองให้ได้ ช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด ชาวพุทธเราไม่พึ่งสิ่งอื่นนะ เราพึ่งตัวเอง สิ่งที่เราเราเป็นที่พึ่งสำหรับตัวเราเองนะคือสติสัมปชัญญะนี่สติ